ปมเรื่องของ KAMEN RIDER GAVV ในตอนนี้ผมว่าก็เขียนมาได้คมแล้วก็ดูน่าสนใจกันดีนะครับกับเรื่องราวของโชมะกับลุงที่เป็นพี่ชายของแม่ตัวเองเพราะลองมาคิดในมุมของโชมะก็คงดูน่าลำบากใจที่จะพูดความจริงออกไปเหมือนกันเอาจริงๆถ้าจำนวนตอนเหลือเยอะกว่านี้ผมก็คิดว่าอย่างฉากสุดท้ายที่โชมะคุยกับฮันโตะเราก็อาจจะได้เห็นมาซารุแอบฟังอยู่ข้างนอกแล้วก็ดราม่ากันไปยาวๆก็ได้แต่ด้วยโควต้าจำนวนตอนที่เหลือก็คงไม่น่าเหลือเวลาให้เล่นอะไรกันยากๆกันอีกแล้วนะครับยังไงมาซารุก็น่าจะได้รู้ความจริงของโชมะกันแน่ๆละแต่อาจจะออกมาทรงรวบรัดอย่างเช่นโชมะไปบอกก่อนเข้าสู้ศึกสุดท้ายอะไรกันแบบนั้นพูดถึงจำนวนตอนที่เหลือแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดตอนถ้าตอนหน้าเป็นการ recap ก็ลดไปเป็นหกตอนกับฝั่งตัวร้ายที่ก็เรียกว่ายังอยู่เยอะเหมือนกันมีบ็อกก้ารีเซลจีฟนีเอฟแล้วก็แลงโก้ก็น่าสนใจว่าจะผูกเรื่องออกมากันเป็นแบบไหนเพราะถ้าคนละสองตอนก็ไม่พอแน่ๆละแต่จะว่าไปในช่วงท้ายของ Kamen Rider Gotchard ก็ไล่ตบบอสแบบตอนต่อตอนกันเลยเร่งเครื่องกันสุดๆแล้วก็มาพูดถึงเนื้อหาของตอนนี้กันบ้างฮันโตะได้บอกกับโชมะว่ามาซารุเจ้าของร้านขนมฮิดามาริคือพี่ชายของมิจิรุแม่ของโชมะหรือก็คือเขามีศักดิ์เป็นลุงนั่นเองโชมะรู้สึกสับสนเมื่อได้รู้ความจริงในตอนนั้นเองมาซารุก็ได้ติดต่อเข้ามาโชมะตัดสินใจไปพบกับมาซารุพร้อมกับฮันโตะมาซารุได้มาที่ร้านแฮปปี้พาเระและถามฮันโตะถึงเรื่องราวของกรานิลโดยที่สงสัยว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิจิรุน้องสาวของเขามาซารุได้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่ากรานิลลักพาตัวมนุษย์เพื่อไปใช้เป็นอาหารแต่ทั้งฮันโตะกับโชมะก็ยังคงเลือกที่จะยังไม่เปิดเผยความจริงโชมะที่กำลังสับสนฮันโตะได้บอกกับเขาว่าตอนแรกที่เขาได้รู้ชะตากรรมของแม่ตัวเองจากโชมะเขาก็รู้สึกช็อกแล้วก็รับมันไม่ได้แต่ยังไงสุดท้ายเขาก็ดีใจที่ได้รู้ความจริงสักทีและนั่นก็ทำให้โชมะคิดว่ามาซารุจะรับความจริงได้เหมือนกับฮันโตะกันหรือเปล่าโชมะได้ตัดสินใจมาที่ร้านขนมฮิดามาริและพบกับมาซารุเขาได้ลองกินเยลลี่รสใหม่ทำให้มาซารุคิดว่าโชมะกับมิจิรุมีความคล้ายกันก็ทำให้โชมะมั่นใจว่าน้องสาวของมาซารุก็คือแม่ของตนเองกันแน่ๆร้านขนมฮิดามาริเองก็เป็นร้านโปรดของมิจิรุที่มาซารุมารับกิจการช่วงต่อก็เพื่ออยากให้ความทรงจำของเธอยังคงอยู่ต่อไปมาซารุยังคงเชื่อมั่นว่ามิจิรุจะกลับมาบ้านเขาจะอยู่ต้อนรับเธอที่ร้านนี้เพื่อจะได้เห็นรอยยิ้มของเธออีกครั้งในเวลานั้นเองบอกกาและรีเซลได้เดินทางมาสำรวจโลกมนุษย์เขาได้เล็งเป้าหมายไปที่ตึกแห่งหนึ่งเพื่อจะใช้เป็นแหล่งอาหารและด้วยการสะบัดมือเพียงครั้งเดียวเขาก็ทำลายตึกนั้นได้ในพริบตา ลาเคียที่ได้เห็นเหตุการณ์พยายามเข้าต่อสู้แต่กลับถูกเหล่าบัตเลอร์เขาขัดขวางจนไม่สามารถแปลงร่างได้ส่วนบ็อกก้ากับรีเซลก็เดินจากไปอย่างง่ายดายเมื่อซาจิกะได้รับข้อความจากลาเคียเรื่องตึกที่ถูกทำลายเธอรีบติดต่อโชมะโชมะจึงได้มารวมตัวกับฮันโตะเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับบ็อกก้าและรีเซลบ็อกก้าได้แนะนำตัวว่าเขาคือประธานาธิบดีแห่งโลกรานิวและประกาศว่าโลกนี้จะต้องตกเป็นของเขาในไม่ช้าโชมะและฮันโตะที่จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจึงได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GAVV เคกิ้งฟอร์มและ KAMEN RIDER วาเลนแฟลปเป้คัสตอมเพื่อเข้าต่อสู้ทั้งคู่ร่วมมือกันจัดการกับบัตเลอร์ลงได้แต่ก็ต้องเจอกับพลังมหาศาลที่บ็อกก้าปล่อยออกมาทำให้ทั้งคู่ต้องหลุดออกจากการแปลงร่างอย่างรวดเร็วก่อนที่บ็อกก้าและรีเซลจะหายตัวไปเมื่อกลับมาที่ร้านแฮปปี้พาเระโชมะบอกกับฮันโตะและซาจิกะว่าเขายังไม่สามารถบอกกับมาซารุได้ว่าเขาเป็นลูกของมิจิรุการบอกความจริงนั่นหมายถึงการต้องเปิดเผยชะตากรรมอันโหดร้ายของมิจิรุซึ่งมันอาจจะหนักหนาเกินกว่าที่มาซารุจะรับได้เมื่อคิดถึงความรู้สึกของมาซารุแล้วโชมะจึงตัดสินใจว่ายังไม่ควรบอกกันในตอนนี้ทางด้านของจีฟที่มุ่งมั่นที่จะกำจัดกาบุได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER บิทเทอร์กาบุและฝึกฝนการต่อสู้นีเอลได้เก็บข้อมูลและวิเคราะห์ความสามารถของบิทเทอร์กาบุแต่เขาก็คิดว่าพลังมันยังไม่เพียงพออยู่ดีและเขาอาจจะต้องใช้งานกาบุนีเอลมีเป้าหมายอะไรกันแน่อันนี้ก็มีคนเปิดทฤษฎีกันมาว่าในเรื่องมีการบอกกันว่ากำลังจะใกล้ช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีโลกรานิวคนใหม่นีเอลอาจจะเตะตัดขาบ็อกก้าเพื่อเป็นประธานาธิบดีแทนกันก็ได้ในตอนต่อไปโชมะได้พบกับฮาจิเมะเด็กชายที่เคยช่วยเขาเอาไว้เมื่อตอนที่เขามายังโลกมนุษย์เป็นครั้งแรกในตอนนั้นโชมะเป็นคนที่น่าสงสัยแต่เขาก็ได้เล่าเรื่องราวการต่อสู้ในฐานะของ KAMEN RIDER GAVV รวมกับเหล่าโกจิโซ ขณะนั้นเองฮันโตะได้พบกับนีเอฟที่มาปรากฏตัวที่โลกมนุษย์เขาแปลงร่างเป็นวาเลนและเข้าต่อสู้แต่ทว่าในตอนช่วงเวลาอันเปล่งประกายที่ไม่มีวันหวนกลับไฮไลท์ของตอนหน้าจากเรื่องย่อผมว่าก็น่าจะเป็นการ recap เรื่องราวก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกันนะครับและที่น่าสนใจก็คือในตัวอย่างเราจะได้เห็นฉากจากหนังโรงกันด้วยผมก็คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นการเชื่อมไปยังหนังโรงกันแหละและที่ recap ก็เผื่อใครอยากรู้เรื่องแบบหลักสูตรเร่งรัดกันซึ่งอาทิตย์ถัดไปก็เป็นช่วงที่หนังโรงเข้ากันพอดีและนอกจากนี้นีเอลจะได้พบกับพนักงานพาร์ทไทม์และเขาจะได้เล่าเรื่องราวของสโตแม็กรวมไปถึงที่มาที่ไปเราก็จะได้รู้ถึงต้นกำเนิดของอันตรายจากต่างโลกนอกเหนือจากสโตแม็กกันอีกด้วยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ สี่สิบสาม นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรื่องราวของโชมะกับลุงจะจบลงแค่นี้กันไหม และนีเอฟวางแผนอะไรอยู่กันแน่ จะเป็นการขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่กันหรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ